วับ notebook ที่คุ้มค่าแห่งปีมาแล้วครับ นี่คือ Infinix INBook X1 Pro ฮะ ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่หมื่นต้นๆเองนะครับ เริ่มต้นแต่หน้าจอใหญ่ สิบสี่ นิ้วเป็นแบบ Anti Glare Full เอช ดี จอด้านไม่สะท้อนแสงนะครับ และตัวเครื่องเนี่ยมีความสวยงามพรีเมียมอย่างมากๆเลย มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่เรียกว่าเยอะมาก และมาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี สองจุดหนึ่งช่อง ช่อง Micro เอส ดี card หนึ่งช่อง สามห้ามิลลิเมตรแจ็ค Kensington Lock Finger Scan ก็มีมาให้ และหน้าจอเปิดกลางได้สุดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ มาพร้อมกับระบบเสียง ดี ที เอส และ ซี พี ยู เนี่ยสูงสุดที่ระดับ Core i7 หนึ่งศูนย์หกห้า จี เซเว่น ด้วยนะครับ ที่มาพร้อมกับกราฟิก Iris เอ็กซ์ อี จะเยอะไปไหนครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ฝาตัวเครื่องก็มีดีไซน์ที่โคตรจะพรีเมียม กับราคาหมื่นต้นๆ และน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่แปด กิโลเท่านั้นที่เขาบอกว่าแรงและเบา จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปรีวิวกันแบบไม่อวย อะไรดีบอกดี ไม่ดีจะบอกตรงๆนะครับ ส่วนใครจะสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปที่มีนะครับ ไปกดกันได้เลย Exclusive เฉพาะ เจ ดี Central นะครับ สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review ครับ นี่คือ Infinix INBook X1 Pro ผมต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหา notebook อยู่นะครับสำหรับที่จะเอามา work from home เอามาเรียน และอนาคตเนี่ยจะได้พกพาไปได้ด้วย ฝาด้านนอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีดีไซน์นะครับอยู่ สอง ส่วนนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนลายโลหะนะครับที่ขัดมันๆนะครับ มีเส้นสายของโลหะอย่างชัดเจนนะครับ พร้อมกับโลโก้ Infinix ตรงนี้ครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นผิวที่ดูเหมือนมีการยิงทรายที่มากกว่านะครับ ไม่มีลายขัดก็ถือว่าเป็นดีไซน์ตัวหนึ่งที่ดูแล้วสวยงามพรีเมียมนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือฝาด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังใส่ดีไซน์มานะครับให้เราสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น demo นะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับอาจจะดูแปลกแตกต่างนิดนึงนะฮะ จะมียางรองนะครับที่มีแบบเต็มเลย และเขาใส่มาค่อนข้างหนานะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยจะยกสูงมาระดับหนึ่งเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดี และ ยังสามารถที่จะจับถือได้แบบ ถนัดมือสุดๆเลยอะเนี่ยแบบเนี้ยเออฮิวอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มีลำโพงด้านหลังอีก สอง ตัวนะครับพร้อมระบบเสียง ดี ที เอส ครับ ผมขอไปเริ่มต้นที่หน้าจอและลำโพงก่อนเลยครับว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หน้าจอที่ให้มานะครับระดับ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี Anti Glare นะครับ หน้าจอนี้เนี่ยสีสันผมว่าก็ถือว่าสดใสไปวัดไปวานะครับ ในภาพรวมแล้วผมค่อนข้างพอใจอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย แม้จะไม่ได้สดจ๋าเวอร์เหมือนบางตัว แต่จอรุ่นนี้ไม่มีคำว่าสว่างแสบตานะครับ ยกตัวอย่างเช่นแสงสีขาวๆแบบเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะลดสุดแล้วอะ มันก็ไม่สว่างแสบตานะครับ ดังนั้นรุ่นนี้หน้าจอถือว่าสอบผ่านครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับเขามาพร้อมกับระบบ ดี ที เอส ครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าตัวเสียงเนี่ย ไม่ได้มีความประทับใจขนาดนั้น บอกแล้วนะครับว่าจะพูดตรงๆ คือมันไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ notebook ที่เป็น ultrabook ที่บางเบากว่านี้เนี่ย บางรุ่นยังให้เสียงลำโพงที่ดังกว่านี้เลย บางคนอาจจะไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร หรือว่าต่อลำโพงนอกได้นั่นเอง
Kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
และพอร์ตเชื่อมต่อที่จัดเต็มนะครับ เริ่มต้นที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องก่อนนะครับ จะเป็น แอล อี ดี แสดงผล ช่องชาร์จไฟ ดี ซี in เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็ม ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี ซี ให้มาถึง สอง ช่องนะครับ และ หนึ่ง ช่องเนี่ยยังรองรับการชาร์จได้ด้วยนะฮะ เรียกว่าอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาในเซ็ตเนี่ยก็สามารถชาร์จผ่าน ยู เอส บี ซี ได้เลย ตัวเปิดปิดเว็บแคมนะครับที่เป็นแบบกลไกแบบนี้ คือจะตัดไฟกล้องเว็บแคมให้ device นั้นเนี่ยดูออฟไลน์เลยนะครับ ช่องการชาร์จไฟที่มี ดี ซี in มาให้เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ ยู เอส บี ซี ทั้ง สอง ช่องนะครับ ก็ต้องมาถอดสายชาร์จกันเหมือนพวก MacBook Pro อะไรทำนองเนี้ยเออวุ่นวายนะฮะ เรียกว่ามี ดี ซี in มาเนี่ยสามารถที่จะชาร์จจากอะแดปเตอร์ได้ด้วย อันนี้ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายกับชีวิตเรานะครับ ส่วนด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็เป็น ยู เอส บี สาม หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตร Micro เอส ดี card ที่สามารถอ่านการ์ดจากสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆของเราเนี่ยมาเสียบได้เลยนะครับ รวมถึงกันขโมยครับ Kensington Lock นะครับก็มีมาให้เช่นกัน การใช้งานฟีเจอร์ในการพิมพ์งานในการใช้งานท่องเว็บต่างๆนะครับผมมองว่าคีย์บอร์ดที่ให้มาเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดขนาด full size เต็มๆเลย ค่อนข้างที่จะดูสวยงามพรีเมียมนะครับ feeling ในการกดก็เป็น feeling ที่ราคาตามทั่วๆไปสักหมื่นกว่าบาทนะครับคุณจะหา feeling ประมาณนี้ได้ ยังไม่รู้สึกว่าโอ้กดแล้วแบบลื่นคล่องมืออะไรขนาดนั้นนะครับ มันยังมีความป๊อกแป๊กบางอย่างนิดหน่อยอยู่นะครับ ส่วน touchpad ให้มาขนาดใหญ่ดี แต่ว่าความรู้สึกผมเนี่ยผมว่าการ tuning touchpad เนี่ยเร็วไปนิดนึงนะครับ ค่อนข้างแบบไวเหมือนกัน ส่วนเรื่องของความเร็วนะครับ เขาจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ สาม ไอ ห้า แล้วก็ ไอ เจ็ด อย่างเครื่องนี้เนี่ยคือ ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบ สิบ หกห้า จี เจ็ด ครับ เมื่อเป็น จี เจ็ด ก็จะมาพร้อมกับกราฟิก Iris Xe ด้วย ถามว่ามันใช้งานได้แค่ไหนครับ ผมขอเริ่มต้นที่ Photoshop กันก่อนเลย อย่าง Photoshop เนี่ยการแต่งภาพพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ เช่น grading สี ใส่เบลอ ใส่เทคต่างๆ เปลี่ยน hue เปลี่ยน Shadow ต่างๆ พวกเนี้ยคุณจะเห็นว่าจาก processing ที่ขึ้นมานะครับ มันไม่ได้กินพลังงาน กินทรัพยากรตัวเครื่องเท่าไหร่เลย ทั้ง แรม ทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอ เหลือๆ สบายๆ นะครับ แรมอย่างรุ่นนี้เป็นแรม สิบหก กิกนะครับ ถ้าเกิดว่ารุ่นรองกว่านี้ก็จะเป็นแรมที่ระดับ แปด กิกนั่นเอง และหน่วยเก็บความจำนะครับก็มีให้เลือกนะครับ เช่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ห้าร้อยสอง กิกะไบต์ เป็นแบบ เอส เอส ดี ความเร็วในการทดสอบของรุ่นผมที่เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยเรียกว่าเร็วมากๆ ก๊อปไฟล์โยนไฟล์เนี่ยเรียกว่าโอ้ระดับเป็นกิกเลยนะครับ แป๊บเดียวเสร็จ และการใช้งานการตัดต่อVDO เช่น Sony Vegas Pro นะครับ ผมต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบพื้นฐานนะครับ อันนี้ไฟล์ส่วนมากเป็น โฟร์ เค ด้วย ก็ต้องบอกว่าการทดสอบการใช้งานมันสามารถที่จะ run real time เข้ามาได้ระดับ สามสิบ เฟรมนะครับ แม้เราจะใส่เอฟเฟกต์บ้างใส่เทคบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ย frame rate ก็จะมีแตะ สามสิบ ให้เห็นโดยบ่อยครั้งนะครับ การใช้งานพื้นฐานลื่นไหลดีครับ สามารถตัดพวก Vlog ง่ายๆได้แบบสบายๆเลย แต่ย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ได้มีการ์ดจอแยกที่เป็น NVIDIA หรือว่า เอ เอ็ม ดี นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้งานนะครับเป็น Intel Quick Sync ได้ ตัวนี้เนี่ยจะเร่งความเร็วในการ process หรือว่า render video นะครับ จากการทดสอบ render เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ากราฟิกนะครับ Iris Xe ก็มีการกินทรัพยากรไปอยู่บ้าง และ ซี พี ยู เนี่ย run เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง แปด core เลยนะครับ เออ เจ๋งนะครับ สี่ core แปด thread รีดพลังงานมาได้เต็มๆ และการทำงานการ render มันเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับ real time นะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเอามาตัดทั่วไปไม่ได้เร่งความเร็วจ๋านะครับ เอามาใช้งานพื้นฐาน ผมว่าเอามาตัดต่อVDOตรงนี้ได้อยู่นะครับ การใช้งานด้านอื่นนะครับ เช่นเล่นเกม Audition Dota สอง แบบปรับ low low เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Overwatch ที่ปรับ low มากๆเลย พวกนี้ยังพอเล่นได้อยู่บ้างนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเกมสักเท่าไหร่ รวมถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเอามาใช้งานที่หนักกว่านี้ เช่น ทรี ดี ได้ไหมพี่ ไม่ได้นะจ๊ะ ทรี ดี ไม่ได้ ตัดต่อวิดีโอโหดๆ Maya AutoCAD อะไรแบบนี้ไม่ได้นะ มันโหดเกินไปนะครับ Illustrator อืมพอได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโปรจ๋าๆก็ไม่แนะนำเหมือนกัน การใช้งานพวก programming ต่างๆนะครับ ผมว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะ ซี พี ยู ตัวนี้แรงอยู่แล้ว เลือกเป็นรุ่น ไอ ห้า หรือ ไอ เจ็ด ก็ได้นะฮะ ลืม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 อีกเรื่องหนึ่งครับ Wi-Fi ที่ให้มาตรงนี้นะครับ เป็น Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ซึ่ง speed ที่ทดสอบกับเราเตอร์ที่เป็น ที พี-Link เอ เอ็กซ์ เจ็ดสิบสอง เนี่ย ได้ถึง สองจุดสี่ หรือว่า สองพันสี่ร้อย เมกะบิต per sec เลยนะครับ ว้าว ทดสอบ speed มานะครับ อินเทอร์เน็ตที่เป็น หนึ่งพัน กิกเนี่ย ผ่าน Wi-Fi มานะครับ ก็วิ่งได้เต็มๆนะ เก้าร้อยห้าสิบ นี่ถือว่า max max แล้ว และทั้งหมดนี้คือ Infinix INBook X วัน Pro เป็นแล็ปท็อปหรือว่า notebook นะครับที่คุ้มค่ามาก ๆ เลย ด้วยสเปคที่ครบครันพอร์ตเชื่อมต่อที่จัดเต็มแบบที่รุ่นอื่นเนี่ยไม่สามารถสู้ได้อย่างแน่นอนครับ เขาจะมีอะไรแถมมาให้บ้าง ราคาอย่างไรโปรโมชั่นพิเศษ กดดูกดสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปนี้ Exclusive เฉพาะ JD Central นะครับ และเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัท 3PAT Review ใครมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะฮะหรือถ้าดูจริงๆเนี่ยลองทักเพจทัก Messenger มาเดี๋ยวเรามาตอบให้ในนั้นนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ